สวัสดีครับ เมื่อเราจับได้ว่าแฟนนอกใจ เราจะทำอย่างไรดี ผมก็มี3ข้อหลักๆนะครับผม ข้อ 1 ใจเย็นนะครับ ข้อ 2 หาเหตุผลนะ ข้อ 3 ให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางนะครับ ผมจะมาพูดรายละเอียดเกี่ยวกับข้อ 1 นะครับ ใจเย็นนะ เพราะว่าการเราไปจับได้บางทีอาจจะไปเห็นแฟน อะไรพาสาว หรือพาผู้ชายมา ที่บ้านเราเนี่ยเราจับได้ หรืออาจจะเป็นทางโทรศัพท์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็หลายสาเหตุนะ คราวนี้ สิ่งที่สำคัญนะครับ คุณต้องตั้งสติแล้วก็ใจเย็นนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการพูดจาปะทะปะทั่งกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นชนวน จุดเริ่มต้นของ ความรุนแรงนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลเสียตามมานะครับ จากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้ามีอะไรก็ ลองกลับไปคุยกันที่บ้านนะครับผมนะ ข้อ 2 ลองถามเหตุผลเขาก่อนนะ ว่า ทำไมถึงทำแบบนี้ มีเหตุผลอะไร หรือเบื่อหรือไม่รักกันแล้วหรือยังไง และในทางกลับกันคุณก็ต้องตรวจสอบตัวคุณเองว่าคุณมีข้อบกพร่องอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะไม่มีเวลาให้หรือยังไงก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ ในข้อ 2 นี้ก็จะมีแบ่ง เป็นหัวข้อย่อยมาอีก2ข้อนะครับผม คือทางเลือกก็คือคุณเลือกที่จะอยู่หรือจะไปนะครับ ในส่วนนี้ผมก็คงจะ ตัดสินใจแทนคุณไม่ได้หรอกครับว่า คุณจะเลือกแบบไหน เลือกที่จะอยู่หรือเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็คือ คุณต้องลองคิดทบทวนดูก่อนว่า หลังจากที่คุณ ทราบหรือประสบพบเจอว่าเขานอกใจคุณอย่างเงี้ย ในช่วงเวลาหลังจากนั้นคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา คุณยังมีความสุขอีกอยู่หรือเปล่านะครับ คุณก็ต้องถามใจคุณเองครับ ข้อ 3 คือ ให้อภัยและก็ปล่อยวาง ซึ่งก็จะมีหัวข้อย่อยอีก2ข้อเช่นกัน ซึ่ง2ข้อย่อยนี้ก็จะใกล้เคียงกับข้อ 2 ที่ว่า ลองถามเหตุผลดูนะครับ ซึ่ง2ข้อย่อยของข้อ 3 ที่ว่าให้อภัยและปล่อยวางนี้ก็คือ ข้อ 1 คุณเลือกที่จะอยู่กับเขาต่อ ข้อ 2 คุณเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบาย ข้อ 1 ย่อยของข้อ 3 ให้ฟังครับ ถ้าหาก คุณคิดทบทวนดูแล้วว่าข้อดีของเขามากกว่าข้อเสีย และที่สำคัญ คุณยังรักเขาอยู่และเขา ก็รักคุณอยู่นะครับ คุณก็ต้องทำข้อตกลง นะครับต้องให้เขาสัญญาว่า ต่อไปเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกนะครับแล้วส่วนตัวคุณก็ต้องรับปากตัวเองว่า จะไม่ขุดคุยเอาเรื่อง ในอดีตเรื่องนี้มา เป็นประเด็นในการถกเถียงกับเขา ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในอนาคตนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ชีวิตคู่ของคุณมันไม่มีความสุขนะครับแล้วส่วนตัวของ คนที่ทำผิดเองก็จะรู้สึกว่าเขาผิดและก็เป็นตาบาปของเขา และเขา จะรู้สึกอึดอัด ที่อยู่กับคุณเพราะว่าคุณชอบขุดคุย เรื่องที่เขาได้ทำผิดพลาดมา สิ่งที่คุณควรทำนะ หลังจากที่ คุณ ได้ให้โอกาสเขากลับเข้ามาในชีวิต เริ่มต้นใหม่ให้อภัยนะครับคือคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า เขารู้สึก ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณเขามีความสุขเขาสบายใจนะครับ คือคนเราทุกคนแหละครับเวลาทำความผิดอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ แล้วคนคนนั้นให้อภัยเรานะครับ แล้วก็ อยู่ร่วมกัน ซึ่งคุณก็ดีกับเขาคุณทำดีกับเขาตลอดเวลา ผมคิดว่าเขาจะละอายใจ นะครับว่าอุ๊ยทำไมเราถึงไปนอกใจแฟนเรานะทั้งๆที่แฟนเราก็ดีนะ เขาจะละอายใจและก็ เขาจะกลับใจโดยอัตโนมัติเองนะครับผม คือสิ่งสำคัญเลยนะครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับเราและเขามีความสุขนะครับ เขาไม่อึดอัดเขาอยู่กับเราและเขาสบายใจประมาณนี้ครับ ข้อ2ย่อยของข้อ3เลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ อันนี้เจ็บครับแต่เป็นความเจ็บเพียงครั้งเดียวแต่เป็นความเจ็บ เพื่อเริ่มต้นและเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะครับ อันที่จริง คำว่าคู่รักนั้นไม่ใช่หมายความว่าเราเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันนะครับแต่จริงๆแล้ว คำว่าคู่รัก คือการที่คนสองคนนะครับ ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ซะมากกว่านะครับแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของซึ่งกันและกันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับถ้าเราจะรั้งเขาไว้ให้อยู่กับเราต่อทั้งๆที่เขาหมดรักเราแล้วจริงไหมครับจากกันด้วยดีครับ นึกถึง ช่วงเวลาดีๆที่ทำร่วมกันมานะครับ อย่างน้อยเขาอาจจะไม่ใช่คนรักที่ดีสำหรับเราแต่เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดี ของเราก็ได้นะครับผม หลังจากที่เราได้หยุดความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้แล้ว การใช้ชีวิตต่อจากนั้นบางคนก็ กลัวที่จะรักนะครับ ฉันเข็ดแล้ว กลัว ครั้งที่แล้วก็ นอกใจฉัน ไม่เอาแล้ว ชาตินี้ฉันจะไม่รักใครแล้ว ผมว่าคุณคิดผิดนะ อย่าให้ เหตุการณ์เรื่องราวในอดีตที่แย่ๆมาปิดกั้นสิ่งดีๆคนดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะครับเพราะว่าคนเราก็ไม่ได้แย่ไปซะทุกคนจริงไหมครับ ต้องรู้จักปล่อยวาง เรื่องในอดีตนะครับมีความสุขกับ ปัจจุบันและอนาคต เปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คนฉลาดนะครับ จดจำแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็ทิ้งมันไปครับ ผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นแนวทาง ให้กับ คุณหลายๆคนนะครับผม ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะทำคลิปดีๆอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ